โอ้โห ทุกคน อยู่ดีๆ เมื่อคืนอากาศก็คือแบบลดฮวบลงมาเลยอะไม่ทันให้ตั้งตัวเลยค่ะ ตื่นเช้ามาคือตกใจมาก นึกว่าเผลอนอนเปิดแอร์ทิ้งไว้ แต่เปล่าเลย ฤดูหนาวได้มาเยือนกรุงเทพแบบสายฟ้าแลบแล้วค่ะ ใช่เลย ความรู้สึกแรกตอนลืมตาตื่นคือแบบนี้เป๊ะๆเลยอะเดินออกมาจากห้องแล้วต้องอุทานเลยว่า นี่เราอยู่กรุงเทพจริงเหรอเนี่ยทำไมมันหนาวอย่างกับอยู่ต่างประเทศขนาดนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงแบบไม่ปรึกษากรมอุตุกันสักคำเลยนะ สงสัยอยากจะเซอร์ไพรส์ แล้วพอความหนาวมันมาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มันพาศัตรูตัวฉกาจมาด้วย ซึ่งเป็นศัตรูที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะ คือปกติอะพออากาศเย็นๆ เราก็จะคิดถึงเรื่องสุขภาพก่อนเลยใช่ไหมคะ แบบว่ากลัวเป็นหวัดกลัวผิวแห้งเป็นขุยบ้างล่ะ แต่บอกเลยว่าสำหรับชาวกรุงเทพแล้วนะ ภัยคุกคามที่แท้จริงมันน่ากลัวกว่านั้นเยอะค่ะ ใช่แล้วค่ะศัตรูตัวฉกาจที่แท้ทรูเลยก็คือ ห้องน้ำของเรานี่เอง วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 ด่านสุดฮาของการหลีกเลี่ยงการอาบน้ำในช่วงฤดูหนาวกรุงเทพ ที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่นอน โอเค มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์เนี้ยมักจะเกิดขึ้นในวินาทีแรก ๆ ของวันเลย ตอนที่เรายังงัวเงียเงียเดินออกจากเตียงอุ่นๆ เพื่อจะไปห้องน้ำตามสัญชาตญาณ แล้วทันทีที่เท้าเปล่าๆของเราแตะลงไปบนพื้นกระเบื้อง โอ้โห มันแบบช็อก เหมือนโดนไฟฟ้าช็อตเป็นพันโวลต์วิ่งจี๊ดจากเท้าขึ้นมาถึงสมองเลยอะความเย็นเยือกนี่ทำเอาตาสว่างทันที และในวินาทีนั้นเองค่ะ ที่สมองจะสั่งการโดยอัตโนมัติเลยว่า วันนี้เราอาจจะไม่ต้องสะอาดมากก็ได้นะ พอรอดจากด่านแรกมาได้นะคะ ด่านต่อไปนี่คือสงครามจิตวิทยาของจริงเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องยืนอยู่หน้ากระจก แล้วก็เริ่มคุยกับตัวเองอย่างจริงจัง และนี่คือคำถามแห่งปีเลยค่ะศึกครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างความสะอาดที่เราถูกปลูกฝังมาทั้งชีวิต กับความโหยหาไออุ่นของร่างกายเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้ว การเจรจาเนี่ยนะมันจะเต็มไปด้วยเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองแบบสุดๆ ไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานก็ไม่ได้ไปไหนเลยนี่นา นั่งห้องแอร์ทั้งวันเหงื่อไม่ออกสักหน่อย หรือไม่ก็ลองดมๆตัวเองดูแล้วก็แบบเออกลิ่นก็ยังโอเคอยู่นะ ถือว่าเป็นฟีโรโมนตามธรรมชาติของเราแล้วกัน มั้ง และแน่นอนค่ะ หลังจากการถกเถียงกับตัวเองอย่างหนักหน่วงแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ส่วนใหญ่มันก็จะจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายไม่อาบอย่างเป็นเอกฉันท์เย้ชนะแล้ว เอาล่ะ พอเราตัดสินใจได้แล้วว่าจะไม่อาบน้ำด่านต่อไปก็คือภารกิจพรางตัวค่ะ เราจะเริ่มขุดกรุเสื้อผ้าหน้าหนาวที่อาจจะซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว ออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์สักที คือเราจะแต่งตัวจัดเต็มมากค่ะ เหมือนกำลังจะไปปีนเขาเอเวอเรสต์งั้นแหละ ทั้งที่อุณหภูมิจริง ๆ ข้างนอกอาจจะแค่ 24 องศาเบาๆ แต่ข้อดีที่สุดของการแต่งตัวแบบนี้ก็คือ มันเป็นเกราะกำบังชั้นดีเลยค่ะ ที่จะไม่มีใครรู้ความลับของเราว่า เรายังไม่ได้อาบน้ำมา แต่ สำหรับผู้กล้าบางคนที่แบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ ยังไงก็ต้องอาบ พอตัดสินใจฝ่าความหนาวเข้าไปได้เนี่ย ก็จะต้องเจอกับบอสใหญ่ด่านสุดท้าย ซึ่งอาจจะโหดกว่าอากาศข้างนอกอีก นั่นก็คือ เครื่องทำน้ำอุ่นเจ้ากรรมนายเวรของเรานี้เองค่ะ คือต้องบอกเลยว่าเครื่องทำน้ำอุ่นส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่มีคำว่าพอดีอยู่ในพจนานุกรมค่ะ มันจะมีแค่ 2 โหมดเท่านั้น คือไม่เย็นเจี๊ยบเหมือนน้ำแข็งขั้วโลก ก็ร้อนจี๋จะลวกมาม่าได้เลยอะค่ะ ถึงใครจะบอกว่าอาบน้ำสลับร้อนเย็นมันดีต่อผิว แต่ไม่ใช่แบบนี้สิ แล้วเราก็จะเสียเวลายืนบิดบิดหมุนหมุนปุ่มไปมา พยายามจะหาจุดที่มันลงตัวที่สุด แต่กว่าจะหาเจอนะคะอ้าวน้ำหมดแท้งพอดี สรุปสุดท้ายก็คือไม่ได้อาบอยู่ดีจ้า และแล้วก็มาถึงทางออกสุดท้ายค่ะทุกคน เมื่อความรู้สึกที่ว่าตัวเองเริ่มจะไม่ไหวแล้ว มันทนไม่ไหวจริง ๆ เราจะเข้าสู่ปฏิบัติการลับสุดยอดที่เรียกว่า การอาบน้ำแมวนั่นเอง วิธีการนะคะ ง่ายและเร็วแบบสุดๆ 1. เตรียมน้ำใส่ขัน 2. จุ่มมือแล้วลูบหน้า 3. เน้นจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆ แค่นี้ภารกิจเสร็จสิ้น สะอาดในไม่ถึง 1 นาที เป็นไงล่ะ เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และทั้งหมดนี้แหละค่ะก็คือเรื่องจริงที่ไม่ได้อิงนิยายของพวกเราชาวกรุงเทพ ในการเอาชีวิตรอดจากลมหนาวที่อาจจะอยู่กับเราแค่ 3 วันเท่านั้นแหละค่ะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่สร้างวีรกรรมไว้เยอะแยะเลยเนอะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะถามทุกคนที่กำลังฟังอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องอายนะ เราพวกเดียวกัน สารภาพมาซะดีๆ ว่าตอนนี้เนี่ยทำลายสถิติไม่อาบน้ำไปกี่วันแล้ว คอมเมนต์มาแชร์วีรกรรมสุดพีคของตัวเองกันหน่อยเร็ว